โยสวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับ เรามาพูด patch ประจำสัปดาห์สักหน่อยนะครับผมมาพูดเอาวันเสาร์นะครับ patch วันพฤหัส ก็ patch ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ วันที่ 24 ที่ผ่านมานะวันนี้ 26 แล้ว นะครับ 24 ที่ผ่านมามีกล่องไข่โล้นกล่องไข่โล้นกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวพอไข่โล้นเสร็จไข่นางจินต่อโอ้กล่องไข่โล้นรอบนี้มีคุมลูกเจี๊ยบว่ะ เอาเรื่องฮะ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างอื่นเหมือนเดิมโดยปกตินะครับเป็นประดับเซียนหนึ่งนะครับ ประดับดี นะครับผม คุมรอบนี้เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ต่อมาศึกล่าดวงวิญญาณนะครับผม ศึกล่าดวงวิญญาณ เนี่ยครับ พื้นที่ PK นะครับผมดรอป ซึ่งอันดับหนึ่งที่ทำการทำ quest มันก็จะได้อะไรอ่ะ เนี่ย ได้ item ดังต่อไปนี้นะครับ อ๋อรางวัลตามอันดับหนึ่งด้วย อันดับ 2 3อะไรพวกนี้ ต่อมา buff ปาร์ตี้ครับ buff ปาร์ตี้นั่นแหละเป็นเหตุนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นเซียน5ไป4ตัวแล้วนะครับ ตัวที่5ก็น่าจะวันนี้นะครับตัวที่6พรุ่งนี้นะครับคาดว่านะ ถ้าตามแผนหรือว่าตามแปลนตามแบบแผนของผมก็น่าจะประมาณนั้น ส่วนอีก2ตัวสุดท้าย2ตัวสุดท้ายน่าจะใช้เวลาพอสมควร น่าจะหลาย patch อยู่ในการสะสมนะครับเพราะว่ามันห่างจากตัวอื่นประมาณ30 เปอร์นะฮะประมาณ30 เปอร์ 25-30 เปอร์ นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้า buff 50 เปอร์เนี่ยโดยปกติแล้ว buff 50 เปอร์เนี่ยประมาณ1อาทิตย์ เฮ้ยไม่ใช่ buff 50 เปอร์ประมาณ1อาทิตย์ได้10 เปอร์7 วัน 7 วันได้ประมาณ10 เปอร์แหละถ้า10 เปอร์ถึง15 เปอร์ นะครับเพราะว่าเราตอนนี้เราฟาร์มผลึกอยู่ด้วยนะครับฟาร์มผลึกสูงอยู่ด้วย นะครับ ก็ประมาณนั้น ว่าเดี๋ยวถ้าเราไปเซียน 5แล้วถ้าเราไป ยอนบีเนี่ยเราจะไม่ได้ลูกแก้วระดับสูงแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ special วันที่28เนาะ28มีคูณด้วยนะครับ 28มีคนด้วยก็คือ double buff นะครับ ถ้ายังไงผมก็จะเร่ง ให้ได้แหละนะครับ ผมเร่งให้ได้ ใกล้เคียงที่สุดนะสำหรับ2ตัวที่เหลือยังไม่เซียน5ผมก็จะพยายามให้มัน ใกล้เคียงเซียน5ที่สุดก็แล้วกัน หรือว่าถ้ายังไง2ตัวที่เหลือก็ให้ขึ้นเซียน5นะครับ เพราะว่า buff มันซ้อนมันที่28ด้วย โอ Deal of the Month นะครับ สินค้าลดราคากลางเดือนเนาะประจำเดือน ไอเทมสุดคุ้มก็เป็นกล่องรับซอนอูสัญญกรรม นะครับ อย่างอื่นมีอะไรบ้าง มียันดิน30วัน เอาเรื่อง กล่องพรีเมียม กล่องตีบวกนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ พวก ของตีบวก10 เปอร์อะไรอย่างเงี้ย มีกล่องแห่งมังกรไฟนะกล่องแห่งมังกรไฟที่สุ่มไอเทม เนี่ย ขั้นตำนานครับ หายากตำนาน พวกข้ามอะไรพวกนี้นะ แล้วก็กิจกรรม ตีกิ่งบอสคุมโจรสลัดอันนี้ของเดิมแล้วนะครับผม กิจกรรมตัวเอกสัปดาห์นี้ค่าคือ มิโกะ ใช่ไหมสัปดาห์17ถึง31คือมิโกะแล้วก็จะวนเป็นอาชีพอื่นไปเรื่อยๆแน่เลยนะครับ ถ้าให้ผมเดาอะนะ ก็มันบอกเป็นอาทิตย์สัปดาห์นะ ก็ภารกิจอนุสรณ์รำลึกนะครับวีรชนผู้กล้า สำหรับภารกิจนี้ก็ มานั่งรับ EXP เนาะที่เสาข้างซนอูนะ หรือว่าภารกิจอิสรภาพนะครับไม่ใช่ภารกิจพันธมิตรเพื่ออิสรภาพนะครับแหวนนะครับ ทำได้3ครั้งต่อวันนะครับ โดยปกติแล้วเราส่งก็จะอยู่ที่ประมาณระดับสูงเนาะแต้ม100ขึ้นถึง200สูงสุดเนี่ยยังไม่เคยได้นะครับ แล้วก็ quest รหัสลับปริศนานะครับผมส่ง quest รหัสลับปริศนา แล้วมี quest ที่นี่ ทำได้1ครั้งนะครับในช่วงเวลากิจกรรม quest ถึงลูกชายนะครับท่อพยากรณ์ได้พีเยอะอยู่นะ เยอะเยอะจัดๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ตอบคำถามรายชั่วโมงไม่ใช่ตอบคำถามรายชั่วโมงที่ให้พิมพ์ข้อความนะครับ ขบวนการเสรีภาพนะครับ เพื่อขบวนการเสรีภาพอะไรเนี่ย ต่อมา Daily Login Daily Login ตอนนี้ผมก็ใกล้ไปถึงอันเนี้ยอันไร้มลทินแล้ว <laughs> นะครับผมวันนี้เราจะได้เป็นเหรียญ เนี่ยเหรียญหลังป้ายุทธเหรียญอะไรละ เหรียญวาร์ปใช้เหรียญวาร์ปก็ได้ ใช้เป็นเหรียญวาร์ปก็ได้นะครับ ไว้ตีบวกสัตว์เลี้ยงก็ได้Daily Login รับที่พ่อค้าลึกลับนะครับรับทุกวันรับทุกวัน เหรียญทองแห่งสงครามมังกรโอเคตามนั้น ไอเทมเซลล์9 บาทก็ตั้งแต่3 กรกฎาคมนะครับก็ลากยาวมา จนถึงตอนนี้นะครับ Special Item นะครับ Special Item Shop ก็คุมประจำเดือนเนาะ กิจกรรมหมูทองยังคงอยู่นะเดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะหมดแล้วกิจกรรมโยกังเตรียมขุนพลนะชก เตรียมพร้อมขุนพลเนี่ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลืมแล้ว พ่อกวดดำคู่กวดขาวนะครับ ก็เหมือนเดิม ต่างฝ่ายต่างทำ quest ร่วมกันไม่ได้ ได้ไม่สามารถได้ร่วมกันนะฝ่ายมารก็ได้ฝ่ายมารฝ่ายมาก็ได้ฝ่ายมานะก็ quest เสร็จช้านิดนึง แล้วก็ตีบอสเกี้ยวกลาดนะฮะเกี้ยวกลาด นะบอสเผด็จการ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะ ก็ยังคงมีกิจกรรมอยู่นะครับ เซิร์ฟเวอร์ใหม่มีกิจกรรมเดี๋ยวนะดูก่อนแป๊บนึง ค่าประสบการณ์ค่าพิชิต200 เปอร์นะครับยังมีอยู่จนถึง31นะฮะกรกฎาคม ต่อมาสิ้นสุดกิจกรรมก็คือสิ้นสุดกิจกรรมกล่องออนมันนะครับ สงครามคูณ2นะครับเพิ่มอัตราความสำเร็จแกล่งประดับนะครับไอเทมกลางเดือนนะครับสร้อยคอมังกรทองนะครับ สัตว์เทวะหมิงหมิงนะครับที่หมดไปนะครับ ก็ประมาณนั้น เอาว่าแผ่นนี้ก็ถ้าดีดีแล้วก็เนี่ย มีกล่องสุ่มคุมลูกเจี๊ยบกับ ป้าปาร์ตี้50 เปอร์นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรอบนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผมไปแล้วบ๊ายบาย